กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลันเร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
รวมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร
ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
พัฒนาอุตุนิยมวิทยา
เพื่อประชาชน กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
ร่วมใจพักทำหน้าที่ มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยากระจายเสียงในระบบ AM 1287 กิโลเฮิรตซ์คุณผู้ฟังที่รับฟังทาง FM เครือข่ายของกรมอุตุนิยมวิทยาทั้ง 5 สถานีผู้ฟังที่รับฟังทางหอกระจายข่าวหมู่บ้านวิทยุชุมชนและที่รับชมทางถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนประจำวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคม 2565 7:30 น.ถึง 8 น.วันนี้ครึ่งชั่วโมงค่ะอยู่กับดีเจพินพินชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ Facebook Live ค่ะน็อตปฐวีทองสุขควบคุมเสียงดีเจอีทอำนาจจินดาพรหมค่ะและที่สำคัญนะคะสภาพอากาศบ้านเราตอนนี้นะคะมีทั้งหนาวทั้งเย็นนะคะแล้วก็มีฝนตกหนักยังตกหนักอยู่ทางภาคใต้นะคะแล้วก็ต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะคะมาติดตามกับเวรพยากรณ์อากาศนะคะคุณสมปราชญ์ศรีถกลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณดีเจพินพินครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะอากาศบ้านเราตอนนี้รู้สึกว่าจะมีฝนในตอนเช้าด้วยนะคะตัวการตัวแปรอะไรบ้างคะที่ทำให้อากาศบ้านเราเป็นแบบนี้คะ
ครับผม ครับผมอันนี้ เริ่มต้นพูดถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้อากาศเย็นก็มีกำลังอ่อนลงครับผมประกอบกับ
ค่ะ
ความชื้นที่ เข้ามาเพิ่มนะครับผมทำให้ บริเวณภาคกลางกรุงเทพนะครับผมเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นก็ทางอีสานทางเหนือก็จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
ค่ะ
แต่ว่าลักษณะฝนที่ตกเนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะของฝนฟ้าคะนองจะเป็นลักษณะฝนตกปรอยๆ
ปรอยๆค่ะ
ใช่แต่ว่า
ค่ะ
ก็กินเวลาอยู่ก็พอเปียกอยู่ครับผม
ค่ะพอถนนเปียก <laughs> แล้วก็พอทำให้รถเลอะเทอะ
ใช่ครับ ครับผม
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
ค่ะอันนี้ก็เป็นตัว
แต่ว่าในส่วนของลักษณะของปริมาณน้ำเนี่ยจะจำไม่ได้ถ้าฝน
ไม่ได้แล้วนะคะเป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้นค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะลักษณะช่วงนี้นะคะ
ครับผม ครับผม
ช่วงผลัดเปลี่ยนฤดูกาล
ใช่ครับ
นะคะแล้วภาคอื่นล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ภาคอื่นนี่ ภาคใต้นะครับผมทั้ง
ค่ะ
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก
ค่ะ
แล้วก็ทั้งฝั่งอ่าวไทยอันดามันเนี่ยยังมีร่องมรสุมพาดผ่านอยู่นะครับผม
อ๋อ
ซึ่งทำให้ทางภาคใต้เขามีฝนตกหนักถึงหนักมาก
ค่ะ
ค่อนข้างจะต่อเนื่องไปนะครับผมต่อเนื่องในที่นี้คือยังคงเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่จนถึงอาทิตย์หน้าครับผมเพราะว่าช่วงนี้ร่องจะอยู่ภาคใต้ของเรา
ใช่แล้วนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะเห็นภาพแผนที่ที่รับชมทางถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะคะ
ครับผม
มีร่องมรสุมพาดผ่านก็คือร่องฝนนั่นเองเส้นสีแดงคู่เส้นคู่นะคะแล้ว ตัว L 2ตัวล่ะคะคุณสมบัติคะ
ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับผมที่อยู่ในฝั่งอันดามันแล้วก็ในทางฝั่ง
ค่ะ
ใกล้อ่าวไทยนะครับผมใกล้มาเลเซียตรงนั้นก็
ค่ะ
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่ เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรโดยตรงกับประเทศไทยเลยครับผมแต่ว่า
อืม
สิ่งที่มีผลกระทบก็คือ ร่องมรสุมที่พาดผ่าน
ค่ะ
ภาคใต้ครับผม
ค่ะอันนี้ก็คือลักษณะอากาศที่ทำให้ภาคใต้มีฝนตกช่วงนี้นะคะ
ครับผม
แล้วสำหรับภาคเหนือภาคอีสานนะคะตอนนี้ยังเย็นๆอยู่หรือเปล่าคะตอนเช้าเนี่ย
ครับผมสำหรับทางภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยอากาศก็ ยังมีอากาศเย็นอย่างนี้อยู่ต่อเนื่องครับผม
ค่ะ
คือตอนนี้อากาศเย็นก็เริ่มมีกำลังอ่อนลงแต่ว่า ก็ยังไม่ได้กลับไป ประกอบกับช่วงประมาณวันที่26 27 28นี้นะครับผมอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจะแผ่ลงมาครับผม
ค่ะ
แต่ว่า
อ๋อ
ก็ต้องเรียนให้ทราบว่าอากาศเย็นที่เข้ามาระลอกใหม่มันจะทำให้วันแรกครับผมจะมีฝนตก เป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองครับผมถ้าภาคอีสานก็ประมาณวันที่26ครับผม
ฝนฟ้าคะนอง ค่ะ
แล้วก็จะลงมาต่อเนื่องประมาณ27ก็เอาบริเวณภาคอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคกลางครับผมก็จะมีฝน
ค่ะ
ฟ้าคะนองสักวันหนึ่งครับผม
ค่ะก็ไล่มาเรื่อยๆเริ่มที่ภาคอีสาน26แล้วภาคเหนือล่ะคะ
ภาคเหนือก็ประมาณช่วงรอยต่อ26 27ครับผมอันนี้แล้วแต่พื้นที่เลยครับผม
26 27 ทีนี้มาละลอกนี้นะคะหนาวมาละลอกนี้เนี่ยจะหนาวมากกว่าที่ผ่านมาไหม
หนาวมากขึ้นครับผมเพราะว่าอากาศเย็นที่ยังอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ถอยกลับไปแล้วก็จะมีตัวนี้เข้ามาเสริมด้วยอากาศก็อุณหภูมิก็จะลดลงครับผม
มากขึ้น อื ม ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปรับสายท่านผู้ฟังนะคะที่โทรเข้ามาร่วมรายการกับเรานะคะท่านผู้ฟังที่รับฟังอยู่ค่ะสามารถสอบถามสภาพอากาศได้ที่ 023839003 แล้วก็ 023839004 ค่ะสายแรกของวันนี้นะคะคุณชงจากบางแสนค่ะสวัสดีค่ะคุณชงค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับผม
ค่ะเชิญค่ะ
ครับผมอากาศก็หายเย็นไปแล้วครับผม
หายเย็นแล้วเนาะ
อืม
ก็ข้างนอกณขณะนี้ก็มีเมฆขึ้นนะครับผม
ครับ
ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้ก็มีฝนละอองเกิดขึ้นนะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆของเมื่อวานนี้ครับผมเป็นลักษณะเป็นกลุ่มเมฆนะครับผมแล้วก็มีฝนเป็นฝนละอองนะครับผม
ผม อืม ครับผม
ได้ฝนละอองมาจากเมื่อวานนี้นะครับผมจากกลุ่มเมฆที่เป็นเมฆค่อนข้างจะมากนะครับผม
ครับ
แต่เช้านี้ตอนแรกๆยังไม่มีเมฆนะครับผมวันนี้ก็เริ่มมีเมฆขึ้นนะครับผม
ตอนนี้ใช่ครับตอนนี้เมฆเริ่มตั้งแล้วตั้งเขาขึ้นมาแล้วแต่ว่าลักษณะฝนที่ตกก็ไม่ใช่ฝนฟ้าคะนองครับผม
เป็นก็เป็นฝนละอองครับผมฝนเล็กน้อยแต่เป็นฝนละอองเป็นมากกว่านะครับผม
ใช่ครับ ครับผม
เหมือนกับคนโดนโปรยน้ำมนต์นะครับผม
อ๋
<laughs>
โปรยน้ำมนต์ลักษณะอย่างนั้นนะครับคล้ายๆ
อค่ะ
ครับ
ลักษณะอย่างนั้นนะครับผม
ค่ะ
ครับแล้วไอ้มวลอากาศเย็นตัวนี้ครับผมจะถึงวันที่31เลยไหมครับผม
มวลอากาศเย็นถ้าภาพรวมคร่าวๆเนี่ยคือมันก็อากาศเย็นที่ยังอยู่บ้านเรามันยังอยู่ครับผม แต่ว่าก็ถ้าทาง
ครับ
ชลบุรีอะก็มันก็ไม่ได้เย็นมากครับผมแต่ว่าช่วงเช้าๆก็ยังสัมผัส ลักษณะเป็นลมเย็นได้อยู่ แล้วก็ประมาณวันที่26
ครับผม
27 28ก็ อากาศเย็นก็จะเข้ามาเสริมอีกรอบหนึ่งแต่ว่าก็ต้องประมาณวันที่27ก็จะมีฝนฟ้าคะนองวันหนึ่งครับผม
ครับผมก็กะไว้เหมือนกันนะครับผมกะว่าจะลงวันที่ไว้อยู่ว่าคำนวณถึงวันที่31เนี่ยจะกะว่าจะแจ้งว่าถึงวันที่27ถึงวันที่31นี่ครับมวลอากาศเย็นตัวเตรียมตัวใหม่นี่กะว่าจะถามพอดีแต่จังหวะว่าก็เลยออกอากาศมาก่อนผมเลยไม่ได้ถามครับตรง
ครับผม
อ๋อ
นี้นะครับ
ค่ะแจ้งก่อนแล้วเนาะ
ครับผมเป็นคนที่สนใจลักษณะอากาศมากเลยครับขอบคุณ
ครับผม
ค่ะ
มากครับผม
ก็เลยผมก็เลยพยายามแจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับว่าจะมีมวลอากาศเย็นระหว่างวันที่27ถึง28 29นี่จะมวลอากาศเย็นแล้วรอบใหม่จะลงมา
ค่ะ
ครับผม
ก็จะแจ้งข่าวไปแล้วครับผม
ค่ะ อ๋อฝากบอกประชาชนต่อนะคะเยี่ยมเลย
ครับ เป็นเครือข่ายให้เราด้วยครับ
ครับผมก็ว่าอย่างนี้ครับผมก็นำข้อความของทางกรมก็ไปสื่อสารคนก็ต่อไปนะครับผมในทางที่ผมอยู่นะครับ
ค่ะ อ๋อขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณชงนะคะสำหรับ
ครับผมที่ผมรับฟังนะผมรับฟังทางข้อมูลทางกรมอุตุอย่างเดียวนะครับผมข้อมูลอุตุผมไม่แจ้งนะฮะผมรับฟังทางกรมอุตุที่เดียวแล้วไปแจ้งให้ที่คนก็ถามต่อไปนะครับผมต้อง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
รับฟังทางกรมอุตุอย่างเดียวเถอะถือว่าข้อมูลนี่แน่นแน่นอนถ้าไปฟังที่อื่นมาอาจจะรั่วไหลหรืออาจจะมีการข้อมูลปลอมขึ้นมาแทรกได้อย่างนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณชงนะคะที่
ครับผม
ครับผมตอนนี้อุณหภูมิสูงสุดของอำเภอเมืองเท่าไหร่ครับผม
เป็นเครือข่ายให้กรม
อะไรนะครับตัวอำเภอเมืองนะครับผม
สูงสุดต่ำสุด ค่ะ
ต่ำสุด25องศาครับสูงสุด 34ครับ
ครับ ครับผมอากาศจะร้อนถึง36ไหมครับผม
ถึง36ไหม ช่วงนี้ไม่ถึงครับเพราะว่าลักษณะของ มีทั้งเมฆแล้วก็มีของลักษณะมวลอากาศเย็นที่ยังเย็นอ่อนๆอยู่ครับผมก็ขึ้นไม่ถึงครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากนะครับผมสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติสัสสมติรังวิโสทะเยพุทโธปารักษาทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม
ขอบคุณมากค่ะสาธุสาธุค่ะเช่นกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูลักษณะอากาศในส่วนของภาคตะวันออกวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับ
ภาคตะวันออกภาคกลางเนาะ
ครับผมในภาคตะวันออกนะครับผมวันนี้
ค่ะ
ก็มีลักษณะของให้ฝนไว้ถึงร้อยละ30ของพื้นที่นะครับผมก็จะกระจายกระจายไปโดยส่วนใหญ่ก็อยู่บริเวณ
ค่ะ
ติดชายฝั่งทะเลครับผมชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดแล้วก็ติดฉะเชิงเทราอีกที่หนึ่งนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็แถวชายฝั่งก็จะมีความชื้นเยอะนะครับผมก็ทำให้มีฝนเกิดขึ้นได้แต่ว่าเป็นฝน ลักษณะละอองนะครับผมไม่ใช่ฝนืฟ้าคะนองครับปริมาณน้ำก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ
อ ม ค่ะเป็นฝนปรอย
ประกอบกับช่วงนี้ก็มีความชื้นด้วยอากาศมีแบบเย็นอ่อนๆด้วยก็จะมีหมอกในตอนเช้าเกิดขึ้นได้นะครับผมในภาคตะวันออกครับ
ค่ะสำหรับภาคตะวันออกขอเบรกไว้ที่ภาคตะวันออกก่อนนะคะคุณสมปราดคะไปรับสายกันต่อค่ะจากพี่เยาวเรศบางพีค่ะสวัสดีค่ะพี่เยาวเรศค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพิมเพมสวัสดีค่ะคุณสมปาด
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เชิญค่ะ
วันนี้ท้องฟ้าปิดมืดตื้อเลยไม่มีแสงแดดเลยวันนี้กับเมื่อวานก็ไม่มีแสงแดดแต่มีฝนมากนิดหน่อย
ครับผม
แบบ ว่ากระจายกระจายอ่ะตกไม่มากตกแป๊บเดียวก็เลิกอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
แต่หนาวเย็นนะคุณ
หนาวเย็น
ครับ
หนาวเย็นแล้วเนี่ยต้อง เท้านี่จะต้องใส่ถุงเท้าอะไรไม่ได้อุ่น แล้วเป็นยังไงเมื่อไหร่จะหมดละฝนนะแม่
ฝนช่วงนี้ยังมีอยู่ครับแต่ว่ามันเป็นฝนละอองละอองอย่างเนี้ยครับผม
เออเป็นแบบละอองละอองอะไม่มาก
ใช่แล้วก็ประกอบกับ
เออ
ถ้าเกิดว่าใครไปเปียกแล้วก็ช่วงเช้าๆเนี่ยมันอากาศคือไม่เข้าเกณฑ์อากาศเย็นก็จริงแต่มัน24-25องศาก็เหมือนกับเปิดแอร์ครับผม
มันอากาศเย็น
ใช่แล้วก็ถ้าใคร ไปเปียกอีกก็ยิ่งรู้สึกเย็นไปใหญ่เลยครับผม
เหมือนแอร์เลยเนาะโอ้
ใช่ครับ
ค่ะ
เช้าเช้ามืดอะตี 4ตี 5เย็นมากเลยอ่ะ
ครับผมก็
ค่ะ
ทำในการใส่ถุงเท้าอะไรก็ถูกต้องแล้วครับผมมันจะช่วยรักษาอุณหภูมิได้ครับผม
ค่ะมันเย็นเลยที่เท้าหนูใส่ถุงเท้าทุกคืนเลย
ครับ ก็รัก
แค่นี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากนะ
ครับ รักษาสุขภาพนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เยาวเรศนะคะสายต่อไปกันเลยค่ะจากพี่ออนจากบางประกงค่ะสวัสดีค่ะพี่ออนค่ะ
สวัสดีค่ะน้องทั้งสอง
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าวันนี้เสียงใหม่ค่ะ
เสียงใหม่
<chuckles> ครับผม
ผู้ดำเนินรายการเสียงไม่คุ้นนะคะ
ผู้ดำเนินรายการพินพินเองค่ะพี่ออน <laughs> อ๋อแต่ว่า
อ่ะอีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งอะค่ะ
อ๋ออีกท่านหนึ่งก็เป็นคุณสมปราดค่ะ
อ่า ครับ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะขออภัยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เมื่อคืนนี้ตอนตี 3ฝนตกค่ะ
ครับผมบางปะกงครับ
ตก ใช่ค่ะตกแต่ตกเล็กน้อยนะคะแค่หน้าดินเปียกเท่านั้นเอง
ครับผม
และตอนนี้ก็แดดอ่อนๆแล้วก็มีเมฆเยอะนะคะ
ครับ
วันนี้จะตกซ้ำอีกไหมคะ
ยังมีตกซ้ำได้ครับผมซึ่งลักษณะฝนก็เป็นฝนละอองครับผมช่วงนี้ที่จะมีก็มีเป็นฝนละอองอย่างเดียวเลยครับผมแล้วก็เมฆเยอะครับ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนอากาศก็ช่วงเช้าๆก็ยังเย็นๆอยู่ครับ
ก็ขอบคุณ อากาศก็เย็นนะคะ
ใช่ครับ
เย็นสบายอะค่ะ
อืม
ก็ขอบคุณนะคะวันนี้เวลาน้อยมากน่าจะ
ค่ะ
เวลายาวไปถึง8:30เหมือนทุกวันก็ดีนะคะ
<chuckles> ครับผม
<laughs> ค่ะพี่ออนค่ะ
จ้ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ออนจากบางประกงนะคะสายต่อไปกันเลยค่ะคุณธวัชชัยจากฉะเชิงเทราค่ะสวัสดีค่ะคุณธวัชชัยค่ะ
ครับ
สวัสดีวิทยากรทั้งสองท่านครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อากาศวันนี้ไม่มีแดดเลยครับผม
อืมครับผม
แล้วจะสอบถามแล้วปลายเดือนนี้จะมีความกดอากาศสูงมาหรือเปล่าครับผม
มีเข้ามาอีกครับผม ฉะเชิงเทราประมาณวันที่27เป็นต้นไปครับผมอากาศจะเย็นลงอีกครับผม แต่ว่าในวันที่27คาดหมายก็คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นครับผมเนื่องจากว่าอากาศเย็นลงมาระลอกแรกครับผมหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเย็นลงครับ
กำลังแรงไหมครับที่จะมา27นะครับผม
ที่มา27กำลังปานกลางครับผม แต่ว่าด้วยเนื่องด้วยว่าปัจจุบันเนี่ยมีอากาศเย็น กำลังอ่อนที่แบบปกคลุมอยู่แล้วเมื่อมีเข้ามาเสริมเนี่ยมันก็จะเย็นลงครับผม
อุณหภูมิจะลดลงกี่องศาครับผมแถวภาคตะวัน
อ่า ภาคตะวันออกลดลง2-3องศาครับผม
วันนี้อุณหภูมิที่สนามชัยเขตนี่กลางวันสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่ครับผม
สนามชัยเขตนะครับผม ต่ำสุด25ครับสูงสุด34ครับผม
สอบถามแค่นี้ครับผมเวลาน้อยครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณธวัชชัยจากสนามชัยเขตนะคะวันนี้เราไปเช็คสภาพอากาศภาคกลางกันค่ะว่าภาคกลางวันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณสมปราดคะ
สวัสดีครับ
ครับผม สำหรับภาคกลางนะครับผม
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ มีหมอกในตอนเช้าเช่นเดียวกันนะครับผมเนื่องจากช่วงเช้าอากาศค่อนข้างจะเย็นแล้วก็
ค่ะ
เหมือนกันก็คือมีฝนบ้างในบางพื้นที่ครับผมก็ให้ไว้ถึง30%ของพื้นที่ส่วนใหญ่จะอยู่ทางจังหวัด อยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามครับผมก็ไม่ไกลมากใกล้กรุงเทพครับผม
ค่ะค่ะขออนุญาตทักทายท่านผู้ชมที่รับชมทางเพจ Facebook กันต่อเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราไปด้วยนะคะทักทายคุณธีรชัยค่ะยกนิ้วเข้ามานะคะคุณสมภพค่ะสวัสดียามเช้าครับสวัสดีเช่นกันคุณไผ่ด้วยนะคะคุณวิษณุแย้มรถค่ะสวัสดีครับบ้านน้ำเย็นอำเภอท่าแซะรอยต่อกระบุรีแดดมีแดดแต่เช้านะคะบอกว่าวันนี้จะคิดว่าตากผ้าได้ใช่ไหมคะ
อืมเดี๋ยวเมฆมันจะเริ่มก่อตัวครับผมถ้าตอนนี้อากาศยังดีอยู่ก็รีบตากก่อนช่วงเที่ยงครับผม
ค่ะ รีบตากก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ให้กำลังใจมาด้วยพี่ธนัฐถาด้วยนะคะทักทายเข้ามาสวัสดีค่ะแล้วก็ให้หัวใจมาด้วยคุณธนวัฒน์ด้วยนะคะกำลังใจสีแดง3ดวงมาเลยคุณสมพิษค่ะสวัสดีครับสวีชุมพรฝนตกตลอดทั้งคืนนะคะยังจะมีฝนไปต่ออีกกี่วันคะสำหรับท่าแซะชุมพรค่ะ
โอ้โห ชุมพร
ค่ะ
อีกหลายวันนะครับผมอาทิตย์หนึ่งเลยตีไปอย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าตัวร่องมรสุมยังคงอยู่ที่นั่นอยู่เลยครับ
ค่ะ ค่ะยังต่อเนื่องนะคะแล้วก็คุณสมพิศก็ให้กำลังใจมาด้วยนะคะคุณวรรณจิตนะคะ
ครับผม ครับ
จังหวัดสมุทรสาครนะคะ7วันข้างหน้าจะมีฝนแล้วก็มีหนาวๆด้วยหรือเปล่า
ทั้งฝนทั้งหนาวครับผมถ้า7วันข้างหน้าช่วงระยะนี้2-3วันนี้เป็นอากาศเย็นในตอนเช้า 24-25 องศาแล้วก็จะมีฝนละอองเกิดขึ้นได้ครับผม
ค่ะ
หลังจากนั้นช่วงประมาณ27อากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจะลงมาแต่ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองในวันแรกครับผม
ค่ะจะไปที่คุณสุธีนะคะใกล้ๆเรานี่เองค่ะสวัสดีครับที่อำเภอบางบ่อฝนจะมีตกอีกเปล่า
บางบ่อมีเป็นฝนละอองเกิดขึ้นได้ครับผม
ค่ะ ค่ะเป็นฝนละอองไม่ได้มีปริมาณน้ำฝนนะคะคุณสุธีแล้วก็ไปที่คุณสมพิษค่ะบอกว่าชมแชร์เรียบร้อยขอบพระคุณค่ะคุณศรีวรี
ขอบพระคุณครับ
ให้กำลังใจมาคุณจินเกียรติด้วยนะคะคุณบอยร้านรองเท้าที่โคราชค่ะสวัสดีครับเช้านี้ที่โคราชอากาศสดใสครับนี่นะคะ
ครับผม
สบายสบายเลยนะคะช่วงนี้คุณประสบสุขค่ะสวัสดีครับฝนตกยาวๆตกหนักมา4วันแล้ววันนี้จะหยุดหรือเปล่าแล้วจะมีโอกาสแล้งยาวๆไหมกับเปอร์ระนองค่ะ
ระนองฝนยังเยอะต่อเนื่องไปเกือบทั้งอาทิตย์เลยครับผม
ค่ะ
แล้งยาวๆไหม ทางระนองก็ยังมีฝนเข้ามาเรื่อยๆครับผมหลังจากนี้เดือนหนึ่งก็
ค่ะ
ฝนเริ่มน้อยลงแต่ว่าก็ยังมีเข้ามาเป็นระลอกระลอกครับ
ค่ะเพราะว่าเป็นฤดูกาลของเขาเนาะทางภาคใต้นะคะแล้วก็ให้กำลังใจเรามาด้วยนะคะคุณประสบสุขนะคะคุณชัยยะสวัสดียามเช้าครับเมื่อคืนที่อัมพวาก็มีฝนตกนะครับแต่ตกไม่เยอะเช้านี้ฟ้ายังไม่เปิดอากาศเย็นนิดๆครับขอบพระคุณค่ะ
ใช่ครับผม ครับผม
สำหรับการรายงานนะคะแล้วก็ยังอากาศจะเป็นแบบนี้ไหมพรุ่งนี้
แบบนี้ครับ
เป็นแบบนี้เลยนะคะอัมพวา
ใช่ครับ
ค่ะก็สบายๆนะคะพักผ่อนในวันหยุดนะคะคุณสมคิดค่ะสมุทรสงครามยังจะมีฝนอยู่หรือเปล่าเมื่อคืนยังตกอยู่เลยครับ
สมุทรสงครามยังมีฝนอยู่ครับเป็นฝนละอองครับผมแล้วก็ช่วงเช้ามีอากาศเย็นครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณสายน้ำไม่ไรกลับนะคะสวัสดีครับผมสุขสันต์วันเสาร์นะครับเฮงๆรวยๆปลอดโรคปลอดภัยนะครับฟังชมแชร์เรียบร้อยขอบพระคุณค่ะแล้วก็ยกนิ้วมามีกำลังใจมาด้วยนะคะคุณทัพทีมค่ะให้กำลังใจมาด้วยคุณ BST ค่ะผอ.บุญส่งก็ให้กำลังใจมานะคะคุณโตเตด้วยนะคะสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันค่ะแล้วก็พี่ประสบสุขบอกว่าที่น้ำท่วมฝนหนักดินถล่มที่ระนองภูเก็ตเป็นผลมาจากพายุหรือเปล่าหรือมรสุมครับ
เป็นผลจากแนวร่องมรสุมพาดผ่านครับผมทำให้ฝนเยอะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณสุขศรีค่ะให้กำลังใจมาด้วยคุณภักดีเทพทองนะคะสวัสดีครับน้องๆทั้ง4นะคะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับผมภูเก็ตตอนเช้านี้นะคะมืดครึ้มครับ
ครับผมแล้วก็ฝนก็ดูว่าทาว่ายังเยอะอีกครับผม
ยังเยอะต่อเนื่องนะคะพี่ภักดีค่ะคุณวันธนีค่ะทักทายเข้ามานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันคุณเอกด้วยนะคะสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันค่ะคุณเอื้อมพรสวัสดีค่ะลำปางเช้านี้อากาศหนาวเย็นสบาย
อืมทางเหนืออีสานเขาก็ยังเย็นสบายอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครไปเที่ยวช่วงนี้ก็กำลังดีเลย
ก็เย็นต่อเนื่องแล้วก็จะเย็นต่อวันที่26อีกระลอกหนึ่งด้วยนะคะช่วงนี้ก็มีฝนปรอยๆด้วยนะคะช่วงปรับเปลี่ยนฤดูกาลแต่ว่าวันที่26นี้ก็จะมีโครมครามหน่อยใช่ไหมคะแรงปะทะอากาศ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ ไปที่คุณวีระชัยนะคะให้กำลังใจมาด้วยคุณสมบัติตีคุณพี่อนันต์ด้วยนะคะแล้วก็คุณพี่วันธนีค่ะบอกว่าวันนี้ที่ดอนเมืองจะมีฝนไหมคะเพราะว่าบ่ายค่ำจะมีฝนไหมคะ
วันนี้มีฝนเรียกว่าเป็นฝนละอองเกิดขึ้นครับผม
ดอนเมือง ค่ะ
ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรครับ
ค่ะ คุณนิพนธ์ค่ะสวัสดีครับนะคะเช้านี้ที่โชคชัยโคราชท้องฟ้าโปร่งใสแดดมาแล้วครับหมดฝนแล้วใช่ไหมครับมีลมเย็นๆมาแล้วครับขอบคุณครับนี่ขอบพระคุณค่ะคุณหม่งลี่กวงนะคะในปีนี้จะมีพายุจะลงอ่าวไทยบ้างไหมครับ
อ๋อยังไม่ เรียกว่ายังไม่มีคาดหมายเรื่องนี้ครับหมายถึงว่ายัง ไม่ ไม่มีพายุ
ยังมองไม่เห็นนะคะ
ยังมองไม่เห็นครับ
ตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะคะ7วันข้างหน้านี้ยังไม่มีนะคะถ้ามาปุ๊บเราเตือนทันแน่นอนค่ะคุณมงลิกวงค่ะคุณทัพทีมนะคะสวัสดีค่ะวันนี้จะมีฝนตกอีกไหมคะทางด้านเกาะช้างจังหวัดตราดชายทะเลค่ะ
ครับผม เกาะช้างจังหวัดตราด
ค่ะ
ชายทะเลช่วงนี้ก็ มีฝนละอองโดยมากก็ช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับผม
ค่ะมีฝนละอองเท่านั้นนะคะไม่เป็นอุปสรรคกับการดำน้ำเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ครับผมคลื่นลมเบาครับ
ค่ะคุณสมคิดนะคะองครักษ์นครนายกจะมีแดดไหมคะ
ก็ได้
ถามหาแดด
นครนายก ช่วงนี้ก็ช่วงประมาณสาย สายๆบ่ายๆก็มีครับ
เราต้องรัวแล้วนะคะคุณสมปราดค่ะ2 นาทีค่ะคุณจรัญให้กำลังใจมาแล้วก็ขอบคุณครับคุณธิดารัตน์ค่ะจังหวัดตรังตกทั้งคืนค่ะ
ครับผม ใช่ครับ
ตกตั้งแต่เมื่อคืนตอนนี้ก็ยังตกอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตกต่อเนื่องครับ
ค่ะคุณชรอนะคะให้กำลังใจมาด้วยคุณพี่รัตน์ด้วยค่ะคุณไพศาลด้วยนะคะคุณตั้มนะคะกรุงเทพมหานครทุ่งครุวันนี้ฝนจะตกไหมคะนัดช่างมาซ่อมหลังคาบ้านไว้ค่ะทำจะทันไหมเนี่ย
อ๋อฝนมีฝนละอองเกิดขึ้นครับผมช่วงนี้ใช่
ฝนละออง ค่ะคงไม่หนักค่ะทำได้เนาะคุณชะลอสวัสดีครับที่สวีชุมพรวันที่28ลมแรงไหมครับ
ครับผม สวีชุมพร ลมจะ ช่วงนี้ยังแรงอยู่ครับผมแต่ว่าหลังจาก
ค่ะ
ช่วงเย็นเป็นต้นไปก็ฝน ลมเริ่มเบาลงครับ
ค่ะคุณสมพิษภาคใต้ลมจะเปลี่ยนทิศหรือยังครับ
ลมตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนครับยังเป็นลมตะวันออกซะส่วนใหญ่ครับ
ค่ะ คุณอัชราภาเดี๋ยวคำถามที่ยังไม่ได้ตอบ 4-5 คำถามนะคะเดี๋ยวเราตอบให้หลังจบเคารพธงชาติแล้วนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรายการของเราค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ